คุยเพลินเมืองไทย
คุยเพลินเมืองไทยค่ะ กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงนี้เราจะตอบจดหมายกันทุกคำถามนั้นมีคำตอบคุณผู้ชมสามารถเขียนมาโดยไว้ที่โพสต์ไว้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook เพลินทีวีอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไว้นิดนึงว่าคุยเพลินเมืองไทย
ถูกวงเล็บที่ซองนี้ก็จะได้แยกมาได้ถึงเราได้รวดเร็ว
นะคะอยู่หน้า นะคะใส่ไว้นิดนึงนะคะ ทุกคำถามที่เรานำมาออกอากาศก็จะได้รับของที่ระลึกไปด้วยนะคะ
ใช่ไหม และมีคำตอบให้กับทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ เอางี้
เอาไง
อันนี้รู้สึกจะไม่ได้ถามแต่เขียนมาชม
อ๋อ
นะคะอยู่สมุทรปราการบอกว่าสวัสดีคุณนิรุตคุณมยุราอาจารย์วิโรจน์ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ได้ดูรายการคุยเพลินเมืองไทยชอบมากได้ทั้งสาระความรู้ความบันเทิงทุกอย่างชอบเวลาเถียงกัน <laughs> ดิฉันขำมากเพราะว่าคุณนิรุตเนี่ยเป็นคนตลกนะ ปัจจุบันเนี่ยตัวเองเนี่ยอายุ 55 แล้วล่ะแล้วก็ไม่เคยเขียนจดหมายไปรายการไหนเลยเพิ่งจะมีรายการนี้เป็นรายการแรกจริงๆเราจะเขียนมายาวเหยียดเลยแต่เราย่อนะย่อมาให้ดูนะก็จะบอกว่าขอให้รายการนี้ อยู่คู่อะไรไปตลอดเลยขอชอบพิธีกรทั้ง3มากเลยอยู่ไปนานๆนะคะดิฉันจะดูทุกวันคุณอำไพบางเสาธงขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณครับเชี่ยเชี่ย
ผมก็เนี่ยเวลา
เชี่ยเชี่ย
ท่านผู้ชมให้พรมาผมก็ถามกับเขา
ป้า
ว่าแล้วเราจะอยู่ไปจนถึงไอ้รถไฟความเร็วสูงได้วิ่งไหมบอกโอ้ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกครับอยู่ไม่ถึงนาน เอาตกลงรายการเราอยู่กี่ปีเนี่ย เขาบอกอ้าวก็เมื่อไหร่กว่าจะมีรถไฟความเร็วสูงบอกก็ประมาณปี62 63อีก30 ปีอ๋อถ้างั้นอยู่ถึงครับ
<laughs> 6 2 3 อยู่ถึงอ่ะอยู่ถึงต้องอยู่ต้องอยู่
อยู่ถึงนะครับอยู่ ถึงพร้อมกับรถไฟความเร็วสูงมาครับ
เหลือ6 2 6 3
แน่นอน
6 2 6
ถึงไหม
นะ
3
6 2 6 3
อุ้ย
ได้ ละบางส
บางสายนะ
จริงอ่ะ
ายพร้อมแล้ว เพียงแต่ขยายรางเอาโอ้โหขบวนมันแค่มาวางแค่นั้นเองรางจะทำอะไรเรามีอยู่แล้ว
ไม่แล้วเกิดตกรางอ่ะ
นะ
ตกรางอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเทคโนโลยีเขาทั้งญี่ปุ่นทั้ง
เทคโนโลยีตรงนี้อ่ะที่ญี่ปุ่นเชื่อ
มีทั้งสองประเทศครับเชื่อผมเชื่อทั้งสองประเทศประเทศจีนที่ประเทศญี่ปุ่น
เหรอ
แต่ที่ตกลงกันได้คือของญี่ปุ่นละเป็นของญี่ปุ่นได้ละเอาไปแล้ว
ญี่ปุ่นโอเคญี่ปุ่นเชื่อนะ
จีนตกไปละของจีนตกไป
โอเคมาดูคำถามอันนี้มาจากคุณพิมพรอายุ68มาจากจังหวัดสตูลนะคะ ช่วงนี้เป็นตะคริวบ่อย
สตู
มาไกลมาก
มาก เป็นตะคริวบ่อยมากมีวิธีไหนที่จะป้องกันไม่ให้เป็นอีกไหมคะตะคริวเนี่ยทำไงพี่หนิงเป็นมาถ้าเคยเป็นจับน่องในเวลานอน
ตะคริวคือหนึ่งการออกกำลังกายที่หักโหมเกินไป มากเกินไปหรือไม่ทำอะไรเลย
เดินมาก อันนั้นคงไม่ใช่เราอาจจะเดินมากเดินมากก็ได้เนาะใส่ส้นสูงเยอะ
มันเป็นอยู่สองอย่าง เดินมากก็ได้ เล่นกีฬามันเราเห็นนักฟุตบอลบ่อยๆอ่ะอยู่วิ่งแล้วก็ตุกกึกเลยแล้วนอนแล้วเพื่อ้นต้องไปยัน
ๆเป็นตะคริว โอ ย จับแน่นนะ
อ๋อ
นั่นคือซ้อมน้อยเกินไปและอาจจะแบบว่าใจไปอ่ะแต่ร่างกายมันไม่ไปอ่ะหรือแบบผมบางทีนอนแล้วก็แนะนำไงขอไปเท้าผมไม่ใช้เท้านะผมจะใช้มืออย่างเงี้ยผมจะทำเงี้ย
ค่ะ ค่ะให้ทำไงคะ
ผมทำเงี้ยกดลงไปอย่างเงี้ยพอกดลงไปแป๊บนิ้วมันขึ้นมาขี่กัน
เออ
มันเอาไม่ออกทีนี้มันปวดแทบตายเลยแล้วจะเอื้อมไปดึงนี่โอ้โห
เออเออเออ
กว่าจะค่อยไปเราไปดึงแง่ออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ยกกลับมาอย่างเงี้ย โอ้โหปวดมาก
เขาบอกมันเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะเกิดจากการที่เอ็นและกล้ามเนื้อไม่ได้มีการหดหรือยืดตัวบ่อยๆนะคะเพราะงั้น
เอ็นล็อก มันล็อกมันล็อก
อืม
มันจะเกิดอาการเกร็งง่ายเมื่อมีการใช้กล้าม
อืมอืมอืม
เอ็นและกล้ามเนื้อมันล็อก
เนื้อนั้นมากเกินไป โอ้แต่บางทีเรานอนนิ่งๆอ่ะก็เป็นนะ
พอมันล็อก ก็มันล็อกไงเพราะว่าเราออกกำลังกายไม่เพียงพอ
มันล็อก
จริงอ่ะ
หรือเราออกกำลังกายมากเกินไปแล้วพอเรากลับมาแล้วนอนนิ่งแล้วเราเผลอเงี้ยบิดไปอย่างเงี้ยปั๊บมันล็อกเลยแล้วส่วนมากเนี่ย
มันล็อกเลย แล้วปวด
มัน ส่วนมากมันเป็นตะคริวมันจะเป็นที่ขา
เป็นที่ขาใช่
ที่ขาที่เนี่ยน่องแล้วก็ขาอ่อนเนี่ยมันจะเป็นตรงเนี้ย
ที่น่องที่น่อง ขาอ่อน
แต่ต้องระวังเหมือนกันนะถ้าเปิดเป็น
เป็นตะคริวเข้าท้อง คนนี้เป็นเลยตะคริวเข้าท้อง
แต่กำลังจะพูดเลยต้องระวังเลย
มีเหรอตะคริวเข้าท้องเป็นยังไง
เป็นเลยเข้าเลยเนี่ยพระพุทธศาสนาพุทธบอกว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นมรดก มรดกให้มาเลยเป็นตะคริวตลอดชีวิต
ตะคริวเข้าท้อง
มันเข้าตรงเป็นที่ท้องมันเหมือนเป็น
อาจารย์เนี่ยเหรอ
อ่ะก็วันนั้นที่คุณสุชาวมาวันหนึ่งขี่จักรยาน
ท้องเกร็งอะเสร็จ
ฮะ
40-50 โลอ่ะเป็น
เหรอ
ไม่รู้เป็นอะไร
เคยขี่มาแล้ว40-50 โลแล้วเป็นตะคริว
ก็เป็นแล้วเป็นบางทีมันเป็นแล้วมันเข้าไปในท้องอู้
ว
นั่นแหละ
หู
าย
แล้วเวลาไปฟังพระสวดนานๆฟังพระเทศนานๆไม่ได้ต้องขออนุญาตพระขึ้นนั่งเก้าอี้แล้วเดี๋ยวพระปัจจุบันเมตตานะก็จะอันนี้อันโยมวิโรจน์ขึ้นเลยขึ้นนั่งเก้าอี้
กล้ามเนื้อมันเกร็งไงเกิดอาการเกร็ง
กล้ามเนื้อกับเส้นเอ็น
แล้วใครบอกว่าไม่ออกก็ไม่จริงนะ
ไม่ออกมากไป
จริงเหรอ
ออกมากเกินไปไง
อืม
ออกมากเกินไปโดยที่ว่าหนึ่งคุณยังวอร์มไม่พอ
อ๋อ
คือคุณไม่ได้อบอุ่นร่างกายเพียงพอก่อนแล้วคุณไปออกเลยนะอันนั้นก็ถือว่าใช้เกินเหตุ
ไม่วอร์มไม่วอร์ม
แล้ว
หรือว่าไม่ใช้จนเกินเหตุก็เป็นทั้งสองอย่าง
พี่บางทีนะจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปปากซอยอ่ะก็แค่ว่าเราก้าว
เป็น
อุ้ยตายละ
ง้างขาขึ้นไปแค่นั้นเป็นละ
แสดงว่าอาจารย์เป็นบ่อย
เป็นบ่อยมาก
เลอ
มีกรรมเป็นมรดกจริงๆ
โอ
ไม่อยู่ที่เส้น
้
ที่เส้นแล้วก็เอ็นที่เส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อบางทีเนี่ยหมอถึงบอกไงห้ามไม่ให้แบบนี้สุดตัวมากๆบางทีล็อกแล้วอยู่คนเดียวลำบากเลย
ค่ะ
ลองบากใช่
เนี่ย
ล็อกอยู่ไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันจะกลับไงเหมือน
อยู่คนเดียวลำบากอย่ากลับไงวันหลังโทรมาตามนะ
มันจะมานี่ก็ขัด เฮ้ยนี่ก็ขัดอยู่แล้วจะไปยังไงไปเอาไงจะโทรไงจะคว้าอะไรไงไปไหนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอันตราย
ไม่ พี่ไปไหนเนี่ยพี่ก็เอาโทรศัพท์ไว้กับตัวสิพอมันล็อกอย่างนี้พี่ก็โทรหาใครส
อันตราย
โทรก็พูดไม่ได้มันค้างมันขึ้น
ิ
<laughs> แล้วก็
แล้วระวัง
นั่งสมาธิไม่เคยขัดสมาธิขัดสมาธิก็ไม่ได้
หรอ
ต้องนั่งนิ่งๆเหมือนเก้าอี้เลย
โอ้แต่ไม่เป็น
เพราะเวลาคุณจะหยิบอะไรเนี่ยหันไปทั้งตัวอย่างนี้อย่าไปอย่างนี้บางทีมันจืดไปเนี่ยเราหายใจโอ้โหแบบ
จืดขึ้นมา หายใจไม่ออกเลยนะหายใจ
เนี่ย
มันอะ
ไม่ได้เลยมัน
โอ้
แต่มันแบบไม่ดี
แล้วท่าโยคะจี้อัชราพันธ์น่ะ ท่าพวกนั้นทำไม่ได้เลย
เหรอฮะ
นั่งทำงั้นไม่ได้เลย
พี่จี้อ่ะพี่จี้คงไม่เป็น
ผมทำได้หมดผมทำได้หมด
ไม่เป็น
คุณอัชรพันธ์นี่คงไม่เป็นเนาะ
จี้ไม่เป็น
ผมทำได้หมด
เพราะกล้ามเนื้อแกไม่เกร็งแกเหยียดยืดไปแล้วนะเพราะงั้นเล่นโยคะก็น่าจะได้
น้องเห็นไหมบางท่าได้ข้างบนเนี่ยได้
คือพี่จี้เหรอ
แต่ท่อนล่างนี่ไม่ได้เลย
พี่จี้แกนั่นหมดแล้วยุ่ยไปหมดทั้งตัว กระดูกอะไรแกก็ยุ่ยไปหมดแล้ว
แล้วมันแกยืดไปหมดแล้ว
อย่าเอากันมาเป็นตัวอย่างไม่ได้หรอก
อย่าว่ายุ่ยเลยน่วมนะน่วม
ยืดไปหมด น่วมอ่อนไปหมด
น่วมยังดีกว่ายุ่ย
น่วม
มันมีวิธีป้องกันนะคุณพิมพร
มันป้องกันยังไง
ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเพราะตะคริวมักจะเกิดในผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ
นี่ไงก็พูดไปแล้ว วันแอร์
หรือคนที่ขาดการออกกำลังกายอุ้ยถูกอีกแล้ว
อืม เออเออเออ
แอบดูสคริปต์หรือเปล่า
ตอนไหนอะ ตอนนั่งอยู่นี่ไม่ได้กระดุกกระเดี่ยวไปไหนเลยเนี่ย ตอนไหนเนี่ย
จริงๆนะออกกำลังกายนะคุณพิมพรนะแล้วข้อ2ยืดกล้ามเนื้อคือ ให้สเตรชนะคะให้ทำหน่อย
ถูกไงนี่มันไม่เคยยืดพอเอื้อมมาอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะเสร็จเลยนะตึงโอ้โห
นะคะ
กลัวมาก
หรือไม่อย่างที่พี่หนิงว่าเมื่อกี้สมมุตินี่เป็นเท้าให้กระดกขึ้นลงปลายเท้ากระดกขึ้นลงนะคะแล้วก็หมายถึงเหยียดเท้าไปแล้วก็ยืดนะคะอย่างนี้มันก็จะไม่เป็นหรือ
ถูก อย่างนี้เรื่อย
ปั่นจักรยานอยู่กับที่คือให้มีการออกกำลังกายบ้างแถวขาแถวอะไรเงี้ยนะคะ
แต่อย่าหักโหมให้เกิน
ผู้สูงอายุควรจะขยับแขนขาช้าๆและหลีกเลี่ยงอากาศเย็น
เอออันที่จริง
หนาวมากก็จะตะคริวจับ
เย็นเย็นเออเป็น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 
เหมือนกันนะคะสวมรองเท้าที่พอเหมาะใส่ถุงเท้าตอนนอนเพื่อป้องกันการเกร็งของเท้า นะคะอันนี้
เออเดี๋ยวส่วน
มันเย็นไง
น่าจะได้ผลมัน
มัน
โอ้
เย็นมันเย็น
เย็นไงเหมือนกับเลือดไปมันไม่พอไง
เปิดแอร์ซะเต็ม steam
โอ้โห
โอ้
อะไรอย่างนั้นนะ
ใช่
นิสัยไม่ดีใส่ถุงเท้าแล้วนอนไม่หลับ
อุ้ยใส่ถุงเท้าดีนะ
<laughs> จริงอ่ะมันรำคาญเท้ามันหลับ
ดีแต่ว่าเรา ทาครีมเท้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หอม
เอออาจารย์นี่ยุ่งจริงเลยปล่อยให้แกเก่งแกมาเถอะ อะไรก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็กำเหลือเกินไอ้นี่กำแต่ชาติปางที่แล้วไอ้ตะคริวมาใส่ที่ท้องโอ้ยใส่รองเท้านอนก็ไม่ได้
โอ้
เอ้ยขอให้เป็นทุกอย่างกันแล้วกันสาธุ อย่าไปช่วยกันเลย ผมขอเชิญแฟนๆรุ่นใหญ่ร่วมทำกิจกรรม ยิ้มรุ่นใหญ่ ด้วยการส่งภาพเดี่ยวรอยยิ้มของตัวเองในปัจจุบันนี้มาทาง Facebook ของช่องเพลินทีวีครับ
โดยระบุชื่อและจังหวัดและอย่าลืมวงเล็บมาด้วยว่ารายการคุยเพลินเมืองไทย
ภาพที่ถูกคัดเลือกมาออกอากาศในทุกวันศุกร์นะคะเจ้าของภาพก็จะได้รับรางวัลเป็นบัตรที่พักจากภูทยารีสอร์ทแอนด์สปานะคะจังหวัดอยุธยาสัปดาห์ละ1รางวัลค่ะร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 กันยายนนี้ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
คุยเพลินเมืองไทย